สวัสดีค่ะเด็กๆครูนาคนะคะ วันนี้ครูนาคจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูนุชนะคะ วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆเต้นเพลงสายฝนค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูแอลนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเต้นกันหรือยังคะ
เพลงสายฝน
สายฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกะไร สายฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกะไร เด็กๆอย่าออกไปไหน เด็กๆอย่าออกไปไหน ถ้าเปียกฝนไปเราจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชย
เด็กๆได้ฟังเพลงกันแล้วใช่ไหมคะ
เด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันเลยนะคะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเริ่มร้องเพลงท่อนแรกกันเลยนะคะ สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สัดซัดมาหนาวเย็นกะไร สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สัดซัดมาหนาวเย็นกะไร เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาทำสายฝนกันนะคะ สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สัดซัดมา หนาวเย็นกะไร อ่ะอีกรอบค่ะ สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สัดซัดมา หนาวเย็นกะไร
อ่าท่านต่อไปนะคะ เด็กๆอย่าออกไปไหน เด็กๆอย่าออกไปไหน อ่าทีนี้เด็กๆมาทำท่าทางตามคุณนุชนะคะ อ่าชูมือขึ้นค่ะสองข้างเลยช้าๆนะคะ อ่าทำเลยค่ะ เด็กๆอย่าออกไปไหน เด็กๆอย่าออกไปไหน
ท่อนสุดท้ายนะคะเด็กๆเดี๋ยวมาร้องตามครูแอ๋วนะคะถ้าเปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเฉยฮัดเฉยฮัดเฉยถ้าเปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเฉยฮัดเฉยฮัดเฉย เดี๋ยวเด็กๆมาร้องตามครูแอ๋วช้าๆนะคะพร้อมกับทำท่าทางประกอบนะคะ เมื่อเปียกฝนไป เปียกฝนนะคะ เราจะเป็นหวัดฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชย ต้องปิดปากปิดจมูกนะคะ
เรามาเต้นพร้อมกันอีกรอบนะคะเด็กๆ
สายฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกะไล สายฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกะไล เด็กๆอย่าออกไปไหน เด็กๆอย่าออกไปไหนถ้าเปียกฝนไปเราจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชย
พี่พึ่งมีเกม เกมทายเสียง เสียงอะไรเอ่ย ให้เด็กๆลองทายกันนะคะ เสียงที่หนึ่ง เสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือเสียงฝนตก เสียงที่สอง เสียงอะไรเอ่ย เด็กๆทายถูกกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือเสียงฟ้าร้อง เสียงที่สาม เสียงอะไรเอ่ย เสียงนี้น่ากลัวจังเลยค่ะเด็กๆ ทายถูกกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือเสียงฟ้าผ่า มีคนไหนทายถูกครบสามข้อบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงสายฝน ดี เอส พี เอ็ม พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา อาร์ แอล ข้อ เจ็ดสิบสี่ เด็กสนใจฟังมองตาม พูดตาม โต้ตอบได้ สองปีหกเดือน พัฒนาการด้านการใช้ภาษา อี แอล ข้อ หกสิบสาม เรียนคำพูดที่เป็นสองวลี สองคำ ขึ้นไปได้เอง สองปี พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม พี เอส ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด ร้องเพลงได้บางคำหรือร้องคอตามทำนอง สองปีหกเดือน อี เอฟ ข้อ หนึ่ง ทักษะความจำที่นำมาใช้ หนึ่งจุดสาม ให้เด็กเรียนผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เพื่อให้จดจำได้ดีขึ้น ข้อ เก้า มีความเพียรมุ่งสู่เป้าหมาย เก้าจุดหนึ่ง กิจกรรมด้านดนตรีค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ